นะบารมีชินวัตรทักษิณอะไรนี่น่าจะจบสิ้นแล้วมันจบแล้ว นะครับนะปกครองประเทศมายาวนานตัวเองก็เป็นนายกแล้วก็หนีคดีไปแล้วก็กลับมาใหม่ ก็เตรียมไม่รู้ว่าจะต้องเข้าคุกอีกหรือเปล่านะน้องสาวก็เป็นนายกก็หนีคดี นะครับนะครับตอนนี้มาถึงลูกและลูกก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นะสถานการณ์รัฐบาลนี้ย่ำแย่ คดีความต่างๆเต็มไปหมดที่เขาเรียกว่านิติสงครามคือการต่อสู้ทางด้านกฎหมายเพราะนั้นสถานการณ์ทักษิณกับลูกสาวนี่ลำบาก นะในเมื่อประชาชนหมดความศรัทธาเชื่อถือนี่ก็จบและยิ่งไปโดนเนี่ยฮุนเซน นะเจ้าพ่อคอลเซ็นเตอร์ปล่อยคลิปปล่อยอะไรต่างๆมานี่ก็ยิ่งลำบาก นะเพราะว่าฮุนเซนแกก็ปล่อยคลิปปล่อยอะไรต่างๆนะครับประเทศแกคอลเซ็นเตอร์เยอะแกก็อาจได้ประสบการณ์จากพวกนั้นมาหรือเปล่าเราไม่ทราบ ก็ปล่อยคลิปปั่นหลอกลวงใส่ร้ายประเทศไทยทุกวันฮุนเซน นะครับนะแล้วก็ฮุนมาเน็ตสองพ่อลูกตระกูลฮุน นะครับแรกๆเราก็คิดว่าเฮ้ยทักษิณสนิทกับฮุนเซน เวลามีปัญหาข้างบ้านมันน่าจะดีอ้าวกลายเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต นะครับและเมื่อวานนี้ฮุนเซนก็ประกาศบอกว่า นะครับบอกว่าอะไรฮะทักษิณหักหลังเขาบ้าง นะทักษิณลูกสาวทักษิณคืออุ๊งอิ๊ง ดูถูกเขาบ้างอะไรบ้าง นะครับก็ปั่นกระแสอะไรต่างๆทั้งวันโพสต์ โซเชียลทั้งวัน นะครับและล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ออกมา แถลงข่าวบอกวันนี้จะแฉทักษิณว่าหมิ่นสถาบัน หักหลังคนนั้นคนนี้จะปล่อยคลิปเสียงปล่อยนะครับนะคือพฤติกรรมของฮุนเซนเนี่ยบางคนไปเปรียบเปยคล้ายๆกับพวก call center ในพนมเปญซึ่งเหมือนหรือเปล่าไม่รู้พี่น้องประชาชนก็ลองดูว่าคือ call center เนี่ย มันจะโกหกทุกเรื่องโกหกตั้งแต่ตัวตนมัน นะครับตัวตนก็โกหกเช่นปลอมเป็นตำรวจปล่อยเป็ด นะปลอมเป็นสรรพากรปลอมเป็นปปง. อันนี้โกหกตั้งแต่ตัวตนเราไม่รู้ว่าฮุนเซนทำแบบนั้นไหมพี่น้องคิดว่ายังไง อันที่สองเนื้อหาสาระข่าวสารที่มันแจ้งออกมาพวก call center มันก็จะโกหกเช่น คุณมีหมายจับ นะครับคุณมีหมายจับ นะครับตอนนี้นะคุณฟอกเงินนะอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือลักษณะของ call center call center เนี่ยมันจะขายความกลัวมันจะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาทำให้เราเกิดความกลัวเพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยมาพูดถึงเรื่อง ความกลัวนะเช่นท่านมีหมายจับไม่ได้จ่ายภาษีอะไรเนี่ยนะมันลักษณะคล้ายๆฮุนเซนไหมก็ลองดูลองเปรียบเปยดูนะบางคนก็บอกฮุนเซนเนี่ยประเทศเนี่ยมี call center เยอะมิจฉาชีพเยอะจนขนาด UN ขนานนามว่าเป็นศูนย์รวมแห่งสแกมเมอร์ นะครับศูนย์รวมมิจฉาชีพระดับโลกเราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะดูข่าวนะเขาบอกเนี่ย นะครับองค์กรแอมเนสตี้สากลเนี่ย นะครับเราก็ว่ากันไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เดย์นะฮะเช้าๆขึ้นมาขอให้สุขสดชื่นนะครับตื่นขึ้นมาก็ ดูข่าวสารหลากหลายเศรษฐกิจสังคมการเมืองอาชญากรรมดูหลายๆอย่าง นะครับเรื่องแรกเราก็เอาเรื่องฮุนเซนก่อน วันนี้เราก็มาดูนะครับว่าฮุนเซนจะแฉทักษิณไหมว่าหมิ่นสถาบันจริงไหม นะถ้าเป็นเรื่องจริงปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นให้ไอ้พวกม็อบ นะครับม็อบต่างๆที่กำลังจะก่อตัวในวันเสาร์ ก็จะได้ประโยชน์ นะบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะฮุนเซนทำไมไป นะไปโหมลง นะไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ม็อบหรือเปล่าเพราะว่า <coughs> ม็อบจะประท้วงรัฐบาลพรุ่งนี้ นะทำให้มันตื่นเต้นคนจะมาม็อบเยอะไหมอะไรนะครับเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปซึ่งเราก็ไม่ทราบ ว่าฮุนเซนทำเพื่ออะไรมันจะสอดคล้องกับม็อบพรุ่งนี้นะครับก็ว่ากันไปครับ นะ ดูนะครับว่าฮุนเซนจะปั่นกระแสแล้ววันนี้จะมีการแฉจริงไหมผมอยากให้แฉจริงนะ เรื่องชินวัตรเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่าทักษิณไปทำอะไรที่เขมร อยากจะรู้ว่าทักษิณหมิ่นสถาบันจริงหรือไม่อย่างไร นะครับนะครับอันนี้ก็คือผมอยากรู้พี่น้องประชาชนก็อยากรู้จริงไหมครับทั้ง FC ทนายคลายทุกข์ FC ทนายกุ้งนะ ทนายกุ้งก็คือทนายคลายทุกข์คนหนึ่ง ทนายคลายทุกข์เรามีหลายคนก็นะครับก็มีทนายกุ้งด้วยก็ทักทายFC ทนายกุ้งนะครับ ทักทายกันนะครับจุกรูจุกรูนะครับแล้วก็ทักทาย FC ทนายคลายทุกข์ด้วย ช่องทนายกุ้งทางตตนะครับพิมพ์คำว่าทนายกุ้งภาษาไทยช่วยไปกดติดตามนะเห็นมีคนติดตามอยู่ 40,000 กว่าคนก็ช่วยไปติดตามเธอด้วยนะครับ ดูข่าวเยอะก็ปวดหัวพี่เดอ๋อไม่เป็นไรครับเราต้องดูครับ แล้วก็ล่าสุดครับปัญหาภายในประเทศทางภาคใต้กระบี่พังงา เมื่อเช้าดูข่าวก็มีพวกเอาระเบิดมาวางระเบิดปลอมระเบิดจริง สร้างความปั่นป่วนให้กับแหล่งเศรษฐกิจแหล่งท่องเที่ยว เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนตอนนี้ประเทศไทยเราลำบาก นะครับในประเทศเราทุกสิ่งทุกอย่างแย่หมดมีแต่รัฐบาลบอกดีครับเศรษฐกิจก็ดีทำมาหากินดีหนี้สินดีนะครับไม่จริงครับ เป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องพูดความจริงว่าตอนนี้ประเทศเราเนี้ยลำบากอัตราการเจริญเติบโตจาก 3% 2% ตอนนี้เหลืออยู่ 1.7% คือประเทศเราเนี่ยนับถอยหลังลำบากมากแต่รัฐบาลไม่พูดความจริง คืออัตราการเจริญเติบโตก็ตกต่ำลงจาก3ก็มาเหลือ2เหลือ1กว่าแล้ว แย่ลงไปเรื่อยๆตอนนี้เราแย่หนัก แม้กระทั่ง เจ้าสัวที่ขายสินค้าพวกอุปโภคบริโภคยังบอกเลยว่าให้เก็บเงินสดไว้เพราะว่าตอนนี้ประเทศเราเนี่ยตกต่ำหนัก นะครับแต่จะถึงขั้นล้มละลายหรือไม่ไม่รู้แต่ผมติดตามข่าวเศรษฐกิจเนี่ยลำบากมากท่านต้องเก็บเงินสดไว้ นะครับใครผ่อนบ้านผ่อนรถไม่ไหวเนี่ยก็เอาไปคืน ไม่ต้องผ่อนต่อเมื่อวานนี้ก็มีคนผ่อนรถผ่อนบ้านไม่ไหวมาถามผมผมบอกเอาไปคืนให้หมด นะใครจะฟ้องก็ช่างแม่งคืนไฟแนนซ์คืนแบงค์ไปถ้าเราดูแล้วผ่อนไม่ไหวเลิกเรามีเงินเดือน 30,000 50,000 เราก็เอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเราเอาไปกินเจ็บป่วยตอนนี้รักษาสุขภาพอย่าป่วย นะรักษาสุขภาพ นะครับนะออกกำลังกายอะไรต่างๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจนแล้วเราเจ็บด้วยเราแย่เลยจริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นด้วยอาจารย์เดย์ก็ช่วยพิมพ์ด้วยเห็นด้วยกับอาจารย์เดย์ครับนะเห็นด้วยกับอาจารย์เดย์ค่ะ นะครับมีบ้านมีรถถ้าผ่อนไม่ไหวก็คืนแบงค์ไฟแนนซ์ไป มันจะฟ้องจะอะไรก็ช่างมันเมื่อวานนี้โทรมา 40-50 สาย นะครับบอกผ่อนไม่ไหวทำไงเอาไปคืนครับ นะครับถ้าเกิดว่าเรากำลังผ่อนรถผ่อนบ้านถ้าเรากำลังผ่อนรถแล้วผ่อนไม่ไหวคืนก็จบเลยครับพี่น้องช่วยตัดคลิปไปเอาไปคืนจะจบไป เขาก็ฟ้องร้องเราไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องเช่าซื้อแต่ถ้าเป็นเรื่องบ้าน เราผ่อนไม่ไหวเราก็คืนเข้าไปตีใช้หนี้ พอตีใช้หนี้มันก็เหลือส่วนต่างนิดหน่อยก็ไปว่ากัน เรามีเงินมีทองเราก็เอาไว้กิน นะครับเคยกิน3มื้อก็ลดเหลือ2มื้อเพราะตอนนี้เราลำบากต่อไปอาชีพขอทานก็จะดี นะครับขอทานเนี่ยอาชีพขอทานนี่จะมาแรงนะฮะแต่ว่าขอทานเขมรนี่ก็โดน ลงโทษขับไล่ออกนอกประเทศไปแล้ว นะครับยายป้าแขนด้วน นะครับขอทานในเขมรมาตั้งนานแถวเพลินจิต แล้ววันดีคืนดีมาด่าประเทศไทยด่าเจ้าหน้าที่เขาจับได้ส่งกลับไปแล้ว นะครับนะเพราะนั้นก็ นะครับก็อาชีพขอทานมาแรงแล้วก็อาชีพหลอกลวงต้มตุ๋นก็มาแรง นะครับตอนนี้ไปทางไหนแล้วแม่ก็มีหลอกลวงต้มตุ๋นเพื่อนฝูงโกงหลอกโกง นะหลอกลงทุนหลอกยืมเงิน นะครับพี่น้องใครมีใครมายืมเงินมาอะไรไหมใครมีปัญหาก็โทรศัพท์มาคุยกับจารย์เดนะ หลอกลงทุนหลอกยืมเงินมีไหมจะให้ผมตอบแทนอย่างนั้นอย่างนี้ เอาที่ดินมาขายถูกๆบ้างเอาโฉนดปลอมบ้างนะเอาที่ป่าสงวนมาขายบ้างคือตอนนี้มันจะเต็มไปด้วยเรื่องการหลอกลวงอาชีพที่กำลังมาแรงคืออาชีพสแกมเมอร์ ก็คืออาชีพหลอกลวงต้มตุ๋นเพราะนั้นคนแก่ๆ60ขึ้นไปครับตอนนี้ใครฟังอาจารย์เดย์ก็ช่วยพิมพ์ด้วยว่า ผม60แล้วแก่แล้วฟังพี่เดย์อยู่พิมพ์มานะ คนแก่ๆเนี่ยรุ่นเดียวกับผม62 63เนี่ยคนหลอกเยอะ เพราะคนแก่เชื่อขึ้นง่าย นะแปลกนะพอแก่เสร็จแล้วก็กลับไปเป็นเด็กความจำก็เสื่อมความรู้ก็ด้อย เชื่อคนง่ายนะแล้วคนแก่ก็หลงตัวเองไม่ค่อยฟังอะไรก็โดนเด็กหลอก บางคนก็ไปติดผู้หญิงมั่งไปเชื่อนู่นเชื่อนี่เพราะนั้นก็กราบเรียนคนแก่ทั้งหลาย นะใครเกิน60ก็บอกมานะโดยเฉพาะพี่เดเนี่ย ไม่เชื่อสาวๆหนุ่มๆอะไรแล้วครับนะครับเพราะนั้นเราต้องเก็บเงินเก็บทองไว้ตอนนี้ลำบาก ประเทศเราย่ำแย่ครับและนี่เนี่ยมันไปทำลายแหล่งท่องเที่ยวทางกระบี่พังงาภูเก็ตเนี่ย ถ้ามันขู่วางระเบิดกันทุกวันเนี่ยเราแย่นะประเทศเราใครแม่งจะมาก็ลำบากประเทศเราก็เจ๊ง อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยพูดความจริงอะไรบ้างว่าในประเทศเรามันเป็นยังไงนะครับนะเห็นด้วยกับอาจารย์ครับช่วงนี้เศรษฐกิจแย่มากอยากให้รัฐบาลพูดความจริง นะครับนะพวกเนี่ยสินค้าทางการเกษตรก็ตกต่ำไม่เห็นมีใครดูรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีพาณิชย์ หายหัวไปไหนหมด นะครับพรรคกล้าธรรมพรรคธรรมนัสพรรคใครตะใครทั้งหลายนะพลังงานน้ำมันก็แพง นะครับค่าไฟค่าอะไรก็แพงนะครับพีรพันธ์ไปไหนรวมไทยสร้างชาติพรรคลุงตู่เก่า คือมันไม่เห็นทำอะไรกันเลยนะครับวันๆรัฐบาลชุดนี้มันไม่เห็นมีอะไรวันๆ นะครับก็คือหนึ่งก็แย่งเก้าอี้รัฐมนตรีสอง ทะเลาะกับฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต วันๆไม่มีอะไรข่าวประเทศเปิดมาก็แม่งเรื่องเขมร จริงไหมครับเขมรแม่งก็ปั่นทุกวันนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากนะครับยาเสพติดก็เต็มบ้านเต็มเมืองครับ รัฐมนตรีมหาดไทยก็ไม่ได้ทำอะไร นะครับนายกดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ นะครับยาเสพติดก็เต็มครับพนันออนไลน์ก็เต็มบ้านเต็มเมือง บุหรี่ไฟฟ้ากัญชา นะครับตอนนี้สมศักดิ์ประกาศกัญชาไม่เสรีแล้ว มันก็มีเจ้าที่ไปเก็บตังค์นะครับเพราะว่าร้านกัญชามีเป็นหมื่นล้านทั่วประเทศ ใครไม่อยากถูกจับก็จ่ายใต้โต๊ะมันก็เริ่มมีเรื่องร้องเรียนมาแล้ว ก็ฝาก นายกไปดูนะครับฝากสมศักดิ์ไปดูนะครับการที่คุณประกาศบอกกัญชาเนี่ย นะครับเป็นสินค้าควบคุมและเป็นยาเสพติดอะไรเนี่ย มันก็ทำให้ช่องทางเจ้าหน้าที่ไปรีดไปไถหรือเปล่าไปลองดูนะผมได้ข่าวมาแบบนั้นนะเพราะมันมีเป็นหมื่นๆล้านแล้วก็เจ้าของร้านกัญชาเนี่ยคนรวยๆทั้งนั้น นะคนมีเป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านทั้งนั้นนะถ้าไม่รวยจริงไม่มีใครมาทำธุรกิจกัญชาหรอกเพราะมันต้องมีการลงทุน